บายดีพี่น้องป้องไปเบิร์ดสุขสุขคนย,ย,ยินดีตอนทับเขา้าสู่ซองสายฝนทั้งประเชิดต,ตอนนี้เสิ็บอกาอยู่ที่ทงนาบ้านเอ้ยป่าบูเนาะทุกคนเนาะฮอดยามแรงแล้วกับาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศเอาไม่ยังนั้นทางหลังทุกคนเคยกำลังอันแม่นมากกันเท้าอยู่เนาะ ฮัลโหลทุกคนวัอนี้เฮามากครับเน็ตไอดอลหลวงพระบางา่าวันนี้เพิ่นมาลินน้ำเนาะทุกคนมาเล่นนมาจะรำประว่างพูมเพิ่นมาแต่หลวงข้อบางเลยเพิ่นมาเวลินน้ำเนาะทุกคนเนาะมาให้ยังมานะเฮ็ดวีซ่ามันบ่ามาเฮ็ดวีซ่าไปไทยอืมหลายๆคนก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเนาะทุกคนเนาะลูลิสเนาะดาวทิกตอกเนาะฟังฟอมฟังฟอมอันอยู่ในอันทิกตอกแหละไอ้ทิกตอกนั่นแหละ ติกต่อซื้อติกต่ออะไรก็โลลิสเหมือนปะฝรั่งปลอมคนติดตามใไรติกต่อจองร้านเก้าโอ้โหคนติดตามร้านเก้านะทุกคนเขาดังมากอยู่ในหลวงข้าบางเนอะทุกคนแต่ว่าเมื่อนนี้ฮานาเพิ่นนั้นมาแต่หลวงข้าบางเนาะมาแต่หลวงข้าบางได้ประมาณสามมื้อแล้วมันบ่อืมองสามมื้อมาแต่หลวงข้าบางได้ประมาณสามมื้อและมาเฮดวีซ่าเพื่อจะไปอ่าประเทศไทยเนอะทุกคนทรงนี้เพิ่นไปทรงนี้เพิ่นกะ อไปเ <OR> ที่ยวประเทศไทยดูด um, so ูเนะทุกคนเนาะเพราะว่าเพื่อไปถ่ายยูทูบเนาะแล้วก็ไปไปลิ้นนั่นบ่แม่นแหละไปเลาะไปเลาะช่วงนี้อไอ้ผ่ายที่ไปว่ายูดไทยกะสามารถอันทักทาได้หรือว่าติดตามได้เนาะทุกคนเนาะอยู่ส่องโลลิตผู้บ่าวฝรั่งปลอมเนาะทุกคนทุกคนเราก็จะเห็นยูเจ้าไปอัน จะไปคอนแก่นมั้นบอคอนเกนนันแหละเออเขาจะจะไปคอนเกนเขาก็เห็นไปในยูทูบดูแล้วก็ไปเสียงคานมั้นบอแม่เซียงคานคอนเกนแล้วก็อุดรเดมีแพล่ไปนะครนปนมอีกออืมสุกรนี่สุกรนี่เพิ่นไปอันเสียงคานเนาะทุกคนใช่บนกติตามอยู่แล้วก็เพิ่นอันมาหอบนี้ก็เพิ่นสิไปอีกอยู่เนาะเพิ่นสิไปอีกอยู่เนาะแต่ว่าได้เห็นอันวีซาก่อนวีซ่าเบิด์ตมั้นบอต้องให้วีซจาก่อนถ้าเป็นฝรั่งเนี่ะเป็นฝรั่งนะ ฝรังร่งเบลเยียมนะฝรั่งเบลเยี่ยมนะทุกคนแมนแล้วมแมนแล้วมื้อนี้เพินน่นกะมาหาเซอโนเนาะเซอโลนกะพผ้ามาลิลนบ้านป่าบู่เนาะทุกคนอีกประมาณจังมือวีซ่าแล้วประมาณอีกสามสามือบ่สามมืออ่าอีกสามม,ม,ม,สามือแมนแมนแมนสามมือที่แล้วแล้วเรากบไปลงประบางน้อยหนึ่งมีเวียกคาเวียกน้อยหนึ่งแล้วสิไปไทยเลย แ,แล้วกัอันก้อนสิไปให้กับข้าวก้อนไปลิ้มอันวัดผู้ก้อนเนาะทุกคนเนาะไอพายุอ่าปากซีอ่ะสามารถทักทายได้นะทุกคนเนะาะเนะพราะว่าข้าวสองคนนี่ก็จะเป็นอันยูทูบเบอร์แล้วอืมเซา,าเป็นอันดาวทิกต็อกละสิเซาเป็นดาวทิกต็อกแล้วสิเป็นยูทูบเบอร์แท<ม>น <ๆ S 1> แล้ว,<ม>ลวทุกคนอืมเปลี่ยนเปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนวแล้วสิเป็ยนยูทูบเบอร์ต่อแมนแล้ว ิกตอกมันหากินอะไรแล้วอยู่เราง่ายเบื่อโอ้ตอนนี้อไอ้น้อยกำลังจะอันแมนอันมะพร้าวเนาะได้สองสมปโมง้วยังไม่ได้มะพร้าว <laughs> จัง่วยเลยทุกคน <laughs> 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 เดี๋ยวเรเป็นยังเนาะเดี๋ยวจนันมวยให้ <laughs> โลลิสขึ้นไปเอาก็ได้ <laughs> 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 ให้โลลิสขึ้นแบวเลยนี่ <laughs> ให้ฝรั่งขึ้นแบวเลยทุกคนนี่อันนี้ก็คือทองหน้าบ้านป่าบูเนาะโอ้ยฝรั่งตกใจเนาะคนว,ว่าเอ,อ้ยู่เวียงจันทบ์บ่คิดอยู่เวียงจันท์ว่าสิมีแบบน,นี้มาเนะ่ยบัิซี่มียูเวียงเด้แทนตะอยน่์ <laughs> บางแบบนี้เดยลยหลวงพ่าบางก็มีแบบนี้ส่วนรามีแต่าผู้ฟ้ฟาเนาะหลวงพ่าบางเนะะาเนะ,ม,ะานนมีผู้ฟ้าทองหน้าก็มีเลยให้ส่วนรามีมีให้อเจ้าหน่อยข่าก็ปล่อยน้ำนี่ ตอนแรกๆนี่โอ้โงามเลยตอนแรงๆนี่ตรแ,รนแต่เปนแดงๆนี่งามบรรยากาศดีดีทุกคนนี่เนี่ยกล้กวกมะพร้าวขนางสูงขนาดเลยวอกเผาเอยประบูเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งก่อนไป ไอ้น้อยก็ลังอันเอามะพร้าวให้โลลิตเนาะกำลังพร้อมเกินบนะเสดอกินบ้างเบิ่งช่วงคือเสือก็ได้กิน ข่าง oh. <ย ược> างาพอดีข <as> ่างงามันเฮ้ดลงแล้วเดเ็กมีเต้มรุ่ยลงแล้วข่างงาเฮ็ดเออโอ้ยแตกเลยแตกเลยอันนี้ก็คืออันนี้ก็คือเป็นส่วนดอกไม้เนาะทุกคนนี่ ส่วนดอกไม้ดอกดาวเฮรืองเนาะตายมันอ้วนอยู่นี่เอยปะบูมาแล้วนี่มะกรวยทุกคนมะกรวยเพื่อนปะบูนี่นะใน่นสวนกล้วยมีปูสวนกล้วยสวนยางได้นี่ บูมีคนจองแล้วมะก้วยนี่จองในเดอร์วีนึงนี่ทุกคนอันนี้มีคืออันมะก้วยแบบตามธรรมชาติเลยมะก้วยธรรมชาติอันนี้ก็คือมีคนจองแล้วนี่นะมีคนจองแล้วนี่นี่มีคนจองละม,มีคนจ่ายเงินแล้วนะจ๊ะตัวนี้นะนี่ตัวนี้ก็มีคนจองแล้วนี่ นี่โอ้ยบ้านปลาบูนะทุกคนเห็นปะตัวนี้คือสิิดกินละตัวนี้นี่นี่ปลาบูตัวนี้คือบอตัดวะนี่เราคือบอตัดเว้ย นี่ตัวนั้นก็ได้พูพโด้โามา้วยหลายขนาดนึงคอยม,มาต้องขึ้นเหวเลยไอ้น้อยพูนตัวนี้โค,ค้งเตนมากเดือดขาดเลยโค้ขาขาวนี้ โอ้เพสีสบู่แห่งติดบลิงซิทแม่นป่ะเอออะไรก็ติดหวานติดแล้วเนาะเบิ่งเพลงมีสีมันบ่แห้งๆอ้หนาบังด่างของรายการไม่หยับไปทุ่นแม่หยับหยับอีกคนหยับอีกข้างอ่อนมาทุกคนวันนี้กันมึงก็ไม่ใ่ฟังวัเดีกกองเอบอกกูใม่เขาบอกกูประตูมาใกล้อีกมาใกล้ๆมาได้ได้ยินเยอะ คนบริเวณคลิใครเยใช่สนะปลาลังกินเลอแปงะบ่ยบอยท่น่เอาไ่เคยกินะบอตอนนี้วันเจ้าเคยกินพ่อซืเลือแปงมาก็ไม่ให้จะเลีวกินจะต้องลองซิมนะยานกินเหมกินเลยบยานสุดยานสุดถ่ไปเย่ก็ห่จซ่จ วันนี abei, ้เชิญคนจะให้อาฝรั่งมากินเลือดแปรงเขาแม่เขาทุกคนนะปลาไหลอินทผาลินเนี่แตกสีสีบ่งามวันนี้ก็จะเป็นฝรั่งลเตะๆจะลองชอสิเออบมเนี่เอ้าอยู่บนบนเขาบรกินไหมกินเบ้าเยี่ยมกินเบ้าเยี่ยมบป้อยูพีแล้วครับจะเป็นป้อบดแล้วกลางขึ้นกลางวิ่งเขากินอันนี้กลางขึ้นเขาก็ทอดหัวเขาทอดหัวยูโรเฮาบางเขากินได้ยังนบวะ มันละเซพคือนอย่างนี้บำรุงเลือดเขากินบำรุงเลือดบำรุเลือดบางบ่ออะไรต้มดีนะบางบ่ออะไ้ต้มอ๋อไปจิไปต้มเนาะเอ้ากะมีเลยตัวต้มมาสบายดีพี่น้องก็ไปเบิร์ตสุภสุคนเนาะนิงดี้อนรับเขาสลุ่นซองปะบูสาวลาวจ้าฮัลโหลเมื่อนี้เนาะปะบูกะสิพาทุกคนมานั่งยูไฮยูนาคือเก่าเลยก็เมื่อนี้เวามีแขกครับเซิร์นเนาะ เออสร้างตรงมาจากต่างประเทศเอาคือบ่อพสลาวสมบ่อไทลุ่มขบานไทลุ่มบางแล้วหลงขบางเป็นบ่อใช่ไบ่อพัสดเป็นบอได้หลงขบางเดาอยู่เศร้าอยู่ใสเห็ยังอันนี้จะหลงขบางไสยะไสยะไสยะใกล้หลงขบานแตเนียงคือกันบ่อเนี่คลายกันวันนี้เราเรียนพี่น้าเทหลงขบางมาเรียนน้ำเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเขาสิพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศทงไฮทงนาอยู่บ้านเขากับผมีอย่างหลายแก๊บแม่เท่าเออได้ข่าวว่นเมื่อวานอาลิตอารอนลิตเป็นคนประเทศไทยสิพาลู่ลิตอารนลิตมากินนันเลือดแปรเดาเยี่ยมเดาเยี่ยมเหมือเดเยี่ยมเดาเยี่ยมเราเราเราลืมบ้านเราลืมทางเข้าบ้านเราเราที่บอกเดี๋ยวนี้เราไม่อยู่บ้านเราฮานาไกอันนั้นไลยกิดการเออไกอันปารีสนะ p a ร i s เกิดพิทบอลกัะเกิดพีทบอลนเกิดพิทบอลบ้านเราฮานไก p a ร i s ใกล้ลอนดอนใกล้อนันน uh, ี ond, ้เลยอนดฟนอีโฟนฮานคนไปอยู find, ่ตาประเทศใกล้อันนี้เลยมันมันดัตช์ลีดเป็ดเนี่ยเนเธอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์ไกล้สวิตเซอร์แลนด์อีกแล้วฮะเนาะไกลซสวิตอรแลนด์อีกมีแต่ใกลบอลท่องเที่ยวบ้านเราน่ะแล้วก็ค้ายนไปประมาณอะไรห้าพันบาทบ่าวห้าพันบาท ห้าร้อยเหรียญห้าพันบาทห้าพบาทกไปเมื่อไืนเลยเนา0้านโยนนะห้าพันบาทเออผแม่ห้ารเหรียญก็ถือว่าถือเดไปเอียไปยุโรปเอาประมาณหาล้านปลายเนาะปมนเละมา1สิบล้านปายเออแม่ประมาณสิบล้านปาแต่ว่าไปอันไปเมกาพัดแพงไงเมกาแพงอิหลีอุ้ยเนาะค่าของสสี่สามสี่0 0นบาท จะไปแบบเดี๋ยวเย่ยมันมันีเพื่อนกมัยามบานเท่านาะก็พามานั่งลิ้นทงใหู้กนาปีล้วบัญญัตไปจากงเส้โก้เคี้ย้หมอาการ้องสอนอยู่องปีเราซ่องยูทูปปีนี้คือเาบัตรแล้จ้ากิดเยูทูอ่ะแม่แล้วต้องยูทูปไม่อย่าง่รโรลิศพลังลอมเด้อพลังลอมร้อมจริงแล้วเราด่ามเราอย่โรลิพลังลอมโยคดีเพิ่ซ่องไหมเรียนที่เรา ได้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 ทานเกติมรตีทานโดนแล้วเฮ็ดคิปอยูไทยกังด่างก็นั่น่ะไทยอีสานไทยอีสานไปแล้วไปไทยอีสานได้นั่นป่ะเราเราเราเห็นอีสานไปไทยเพราะว่าไปไปบบได้คือไปเหาเข้าเข้าไปได้เพราะเป็นคนลาวแมนคนลาวไปแล้วอันนั้นต้องเฮ็ดวีซ่ามันป่ะกฎกลางประเทศเนาะกฎกลางปเสียงงานประมาณ ร้0ยห้า0 0 0บาทห้าพันบาทเป็นวีซ่านักท่องเที่ยวแน่นแล้วห้องเดือนสำหรับทองเรือมีวีซ่าเขากลับไปไปไปกระโดดเติบเอาขออนุญาตตั้งจะไปภูกเก็บแล้วบูนอ่ะก่อนตัวนั่งลุงกับไปภูเก็ตอ่านั่งนั่งพี่กอนลูกขนาดลับสบู่เสียไหมหาเงินลายๆก้อนเอาเห็ดเดือดแป้งเห็ดลายแล้วเห็ดเดือดแป้งตอนนี้เป็นนี่ ตอนนี้มีหลายใหเขาตามียังเด้อหารก็เฮ้ยอันนั้นละฮะเบิ้งโยุดไปก่อนอะไอันนั้นดะอไันอไม่รู้อไม่คุยในถอันนี้กอนโฮะอนซอสลูกสินซอสอยัง ซอสอีหยังซอสอีหยังบ่มออีหยัง n นโ้ n นโด้ซอสอย่างลองชิมบงแค่คือกันซอสอันซอสมักเล่นั้นแหละที่ว่าเขาเจ้าอันเอาอันเขาเจ้า h e l โ o e v e r y b o d y t o ต a y um ตอแร่แ่บคนตอแร่เบอร์รี่แซ่บอะเบอร์รี่เดลิสต์ อันนี้กระเทยปลอมอันนี้ซองกระเทยปลอม <c oughs> อันนี้ซองพลังปลอมอันนี้ซองกะลีปลอม <c oughs> อ้าวแลดูภูมิใจมากแ <c oughs> ลดูภูมิใจเ <c oughs> <c oughs> อาตัวสัตว์จเมีแนวไร้หวัง หนึ่งเทเลบอล้อไปกินแกจะไปกินเต็มแล้วเต็มแล้วองัต่อเจ้าสิต่อหน้าตี่เนี่ะตันนั้นแหละอั้า้านทีเราเจ้เอาไอโฟนอัน16ลขงลบทเอ่ันเางลบทังเปิดเลยอันนนึงเทเลบย้เอาเนนึงมาอลบอเอาละวนีกล้องละ เอจ้ะค่อยก็หางซื้อกอง่เจ้าก็ซื้อ้อแบบนี้้ิ้ดานีไอเอาพ็ก็ตเหาว่าทีเอตัวนั้นโตัวนี้มันได้ลุยนตัวนี้มันลุยได้ลุยไปว่ายังกันน้ำตั้งน้ำไปทีเดียวแม่อันนี้แหละอันนี้บรรหา มันกันน้ำบ่ได้แต่ว่าขัน่าเขาสายวอลเขมดากับโเป็นอย่างโบด้นีปัญหาแต่ว่าขันถึงน้ำมันจไม่าครัไปเล่นสงการมันนาบ้าอันนี้บาบาเมื่อนั้นเขาไปถ่ายอันไปให้พุ่นกระจุกกระถ่ายเลยโอ่ายเลยมันเป็นยังไงจมีจำหน่อยบ่ร่องสงการปีนี้อันสิเบรินยุทธไทยเนาะเป็นจาม้วนไเว้ยขาอก็สิเปรนไทยีไฟใสสีวงใสสีลูกเทกรุมเทพรุงเทพเลยนะแม่

เด้ซองล้าเลยโลลิตโลลิตโลลิตฟรังกอนอ๋อซองตัวสามสองหมื่นเจ้าบเคินไหวนะซองก่อนซองตัวอันตัวเก้าอืมตัวเก้าเจ้าบเคินไหวอย่างเยอคนยี่มนเทไหรก็ก็ระไระเงี้ยนะเสียงนั่นเนี่ยมีแฟนคนชายาะซานอันฮิดยูไทยนะขึ้นฟิตดีเอาไปทายูไทยก็ยังขึินฟิตล่ยูลาวรามีคนเบิ่งเลย คนลาวอเมริกาโอิคกี้ายคนลาวอเมริกามีมีน้อยนิดแมนอบครนี้ติดตามเจ้าละเด้อเจ้ากติดตามแม่นเพลงอันนี้น่ะขอก็เบิ่งองเจ้าขก็เบิ่งไปแบบมันเพิ่นๆนะน่ะขกจะเบิ่งขกเบิ่งขไอยรเบิงเล่ข้อกเบิ่งเลยคกเบิ่งสอสามคลิปจ้าน่ะน้อยนี้เราจะไปเสียงค้านนะซองนี้แหละ นั่นอ่ะเนี่ยเอ้ยอันนี้มันเป็นเพีงอันนี้ผมไม่เนี่ยนอันนี้เดี๋ยวรอบหน้าเนาะเดี๋ยวรอบหน้าใส่ผลกับโรลี่ทีไปอันทีไปไทยทไปไทยตลอดอัไปไทยตลอดนะทุกคนเจ็บผก็ทีไปบางจะกระเทยคลิปเจ็บผมก็ทีไปเป็นอันนั้นแล้วก็จะเป็นยูทูบเบอร์แล้วอ่าเจ็บผมที่เศ้าเป็นเด็อ่านดาวที่จอบดาวอันนั้นละเปลี่ยนอาชีพละเปลี่ยนอาชีพละไก่ตัวนี้อยากถึงต้มมันบอล่อันมือหน้าอันเป็นไก่น้องเกี๊ยว ไก่ตีพอประบูรบูน้าไปดิมน้องเกี้ยวจะมาไปริมโอ้ไรโอ้หลวงบางเด็กบาลทุนล่ะเจ้าบานนะครับเราโบเป็นไทยฝรั่งเราเป็นไทยหลวงฮะบางหลวงฮบางนี่แมนฮูเบิร์ดทีเด่นใดฮูเบิร์ดไอลริ้มาอยู่อันนี้มใส่รดูปีหล่อีเลาฮะี่ปีล่อีปีล่แม่มาตอนซ้องันเศ้า เราเล่าโหดเก่งบอสตอนนั้นตอนนั้นฮันตอนมาเล่าไม่ไม่นะมาไม่มาลินมาลินมาลินแล้วอันที่โควิดแล้วกับบ้านบราได้ยิย้มเล่าเลยพี่สาเหตุพี่สาเหตุอันย้อนได้ยูเลาเหมืนย้อนว่าโควิดเมื่อมาได้เอาเขาไปให้เมื่อสรุปแล้วก็สรุปแล้วก็เมื่อมาได้เลยยูเล่าเลยคิดว่าจะมีโควิดเป็นศร์อาจารย์ตอนนี้อาจารย์ บมีโควิดสิบบยุ่แล้วทิ่ยุไปยุมากหรอมักเป็นบ่แม่แมมยุ่บอื่นกับ่อยู่เลยยุ่หลวงเขาบ่ยุ่หลเขาบางยุ่หลวเขาบางมักย่งลัวเขาบางแม่หลัวเขาบางะ้ยไก่ที่กต้มสโลนี่นะไปต้มแม่ไปต้มยุหลวงเขาบางะนะจังใดมากกับเบญจายุ่แ่นะ ไปเธอไะไรกับบเบอร์มันเป็นเมืองมีเซนีมีเซนีแบบคันโบโควิดนะเรามันม่วนหรือว่าบางไม่เป็นตายู่อะอเหลียงเป็นตายู่แบบอยู่แบบพักผ่อนสบายสบายมัองกันเม่อรูขบางเมื่งง่อยเนาะจะปิดละค่อยทำไปตลอดได้ไปรู้ข้อบังมั่นลองครับจะไปกันไย เขางงเลยเขากระเด้นไปรู้เขาบางจะรอแต่ว่าบ่เคยไปน้องเขียวจะก็ต้องไปเด้อน้องเขียวเคยมักที่สุดแหละอันนี้อันห้าอันส่วนมึงไปมึงมาไปส่วนพวกนี้หนามวนเนาะงามน้องเขียวบอกว่างามนั่นวกนี้ค่อยไปอันทะเลหมอกแห้งเหมือนงามขั้นเลยขั้นเขาขึ้นไปห้าเดือน ครืบใจมันบ่ร้านมีแฟนก่อนยังพาแฟนไปย้อนพาแฟนไปแม่อันนั้นมันเมืองต้องไปน้ำทรงใสกุ้งพคงไม่ไปแล้วล่ะบุ๊คเคยไปค้งเคยไปค้งทำอิดนอะไปผู้เดียวไปผู้เดียวก็แม่นขึ้นไปนอนอยู่ทึงคนผู้เดียวก่อนว่าจะไปผู้เดียวนอนผู้เดียวแม่นเขาเขาเฮ็ดคลิปยูทูปคลิปแรกเลยอยู่ยูทูปไปน้องเที่ยวแหละก่อนคักดีเว้ยแล้วเป็นก็ขาดพึ่งไปเขนบอกว่าถ้าสมมติว่าอันไปหันละ คนเชียนคนที่ึ้นมาต้องเป็นเมียเราได้ขึ้นเดียวนะเราก็ได้เมียเลยได้เอากันทันเลยเอาไปว่าข like ันแคขึ้นไปได้นะคืออดทนนุ่กันได้เพราะว่ามันสูงสูงต้องสูดเราเอาไปผู้เดียวนาะกันจีฮอดยอนเลาะจีกับหรือเ่าวะเออได้ขึ้นเมล่ะตอนนี้มีพาไหมพาสมนางแมนพาสมนางกาดีเลย เราผ่าต้นดาวก็ผ่านะคนละอันต้นนองเขียวจะสูงกันผ้าเด่นมันจะยูทึงเลยอ่าลินดามาแล้วทุกคนตาไอ้นัดกันตั้งแต่อันสามโมงข้าเรียกอะไรอ้าวเด็กเนี่ยถูงเหื่อนึ่งเข้าลังถ้วยมาเมื่อนี้มีเจ่ยูทูบเบอร์เนาะทุกคนวันนี้เกือบิดเกือไใกล้ลินดาสาวจากลาเนะวันนี้มา อ้าวบ่มีอยังให้กินเลยมีอาหารว่าเมื้อนี้ท่านมาเบื้องฝรั่งฝรั่งฝรั่งปอมฝรั่งปอมเขาว่าจะเป็นฝรั่งแตงฝรั่งปอมยังว่ะฝรั่งแตงแล้ววะยังวะฝรั่งเทียมเราเราภาษาบ้านเราบ่ได้แล้วหรอวะลืมละฝรั่งเมืองเลยฝรั่งเสียงขานฝรั่งเสียงขานอ แ่งวัดเลยเบียเยี่ยมภาษาเขาจะบอกภาษาอังกฤษเหรอบอาภาษาเยอรมันบอใครใครกันใครๆครใคมใครมันก็จะสมมติว่าสบายดีวะนี่ไดฮัลโหล ฮัลโหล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 ัสบายดีกุสนทักกุสเนเอกกุสนมอกนกุสนอับนดาอันนี้มันเอะมันเนาะฮาวาฮาวากุสากุสเนดากุสเนมอกนกุสนมอกนกุสนทักโอ้ได้สปล่รัเกัเปรนไ่ยังนะ่าสปนดู ให้สบันดูมึงว่ได้สาคำมุงวาเ็ตาจะหอเจ้าใส่ผง้จ้จอ่าวอเตอกาลีกาลีอ่าจะฟังกได้คิดก่อนคำซคำซ้ำฮันดดาคำซนิดาคอบใจสบายดีภาษาเกาลีบอภาษาอย่างตญี่ปุ่นบอมึงเอาได้ญี่ปุ่นบอบอเป็นญี่ปุ่นอาริกาโตอาริกาโตโกเซมา cái cả ba mươi mùng Sakura Sami loe Yong Mathea rojum kuskie yed đây thế này ức lôi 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 ลินดาจูเบอเอยกไปว่าอย่างจูเบเอยกไปว่าอย่างว่าหม่ดูจูเบอเอ็กบ่หูไม่เป็นคำสับบ่มวลกินขี้ัน่คหานาอกมกินขี้สวยมากเร็วมากคนเร็วมาจูเบอแปว่ากินจูเบอมาแปว่า อจูเบอร์มากินข้าวเบอร์มากินแม่เบอร์มาเบอร์แจัดเบอร์แจ็ตกินส้มฮ่ามองหนาขาสดมาเดียนหนาวอ่ะพิงเป็ดอีกบ่เนี่ปพิงเป็ดสั่งอีกบ่ได้สั่งมาให้ กินกินต่ำเลยถ้าทอลูกซีนถ้าเลือดบางกินแหละอาจจทอลูกซีนหอยที่นั่งนี่วะหรือที่เปนั่งเึิงนั่งนี่แหละได้สินะกินไปได้ละอันได้เลือดแป้งละมันจะกินบ่อมันกินแบบเป็นตอนนี้ลินดากำลังสอบถามฝรั่งเนาะเออเห็ดอะไรกินเป็นบอกินบ้าได้กินว่าอันวนก็ใส่น้ำมันลายมันหลายวนให้เราเห็ดให้เหลืออย่งเห็ดลินดาเมื่อหน้าไปเสียงคานน้ำอันโลลิตดิ ตามอะไรตุ๊กบอลล่ะโอ้ตุ๊กบอลอันโรลิตอันจะไปเสียงคานคนเบิ่งแสนวิวนะบ่ตอนแสนวิวแล้วค่อยเบิ่งแล้วบ่ว่าแซนสับฟิวเออค่อยเบิ่งหวานนี่ดลแสนวิวบ่้นั้นมีแต่สองคลิปไปดิตอนไปเสียงคานบอสบอสแจมอินดังเคยเห็นโรลิศแล้วปะเคยเคยนิมกันหลายใช่ไหมโอ้เขาก็เป็นอันนั้นนอ YouTube เขาเป็นอิติโกกิ๋วเนาะซื้อมาว่านี้ พ่นซื้อมาข้นซื้อใส่มาอันนั้นเดอยู่อันค้าค้างของงานเบียร์ดีเออเป็ดอบตรงนี้มั้นมักอันพลาอนี่ก็บรลุนสิหัวนะเนาะตบเนี่ยยากอยู่เดีแต่ว่ามันซุ่มปวเอาหมดเลยไม่หมดเลยฝรั่งเอออยู่อันบ้านเจ้าก็เก่งในบรรยากาศคนละย่างเลยคนละทวีปเลย มื่อนี้ตะเวียนมีบุงามกันแด้ได้พ่อฮันยูพันยอนี่งามให้งามว่าอากาศเย็นเนาะฮันยูพันยอแล้วตอนเมื่อกี้เรามีแฟนแ่าเลิกกันแล้วเอาแม่จะได้ส่ะตายแล้วอ๋อจอดผิวอีกแม่จอดผิวจะเหมือนลอดก็เหมือนกันแม่แม่พ่อก็ตายแล้วบิ๊กฮะจิกินตําหยังตําข้าวปุ้นฮึตําข้าวปุ้นอาข้ปุ้นกันลาลาหรือเอาอย่างอีก ถ้าเราสีอ่างจอะกินน้ำนะน้ำกับน้ำน้ำเลือดติ้งแป๊บสีนน้แล้วใหน่ดูสำหรับคลิปนี้กาจบเพียงเท่านี้นะทุกคนเนาะเดี๋ยวท้าเบิรงคลิปต่อไปว่าสจะปฏิเฮ็ดคลิปอย่างอีกเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีบ๊ายบายอยู่ไช่ก็จังกระเข้าใจว่า